บ้านบ้านคุณพ่อค่ะ อยู่พหลโยธินห้าสิบสี่
ค่ะ
แกจะเดินไปตลาดยิ่งเจริญนะคะแกจะไปซื้อบุหรี่ค่ะ
แล้วยังไงคะปกติข้ามตรงนั้นเป็นปกติหรือยังไงคะ
ปกติแกแกก็จะเดินเดินข้ามไปข้ามกลับอะค่ะ จากบ้านไปตลาดเนี่ย ทุกวันอยู่แล้ว แต่วันนั้นอะไปดึกหน่อยเพราะว่าบุหรี่หมด
อืม อืมคุณพ่อนี่อายุเท่าไหร่คะ
อืม คุณพ่ออายุหกสิบค่ะ แกร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอะค่ะ
ค่ะ
แกแต่แกช่วยเหลือตัวเองได้เดินได้อะไรอย่างเงี้ย แกก็จะเดินไปเดินกลับระหว่างบ้านกับตลาดอย่างเงี้ย ไปซื้อของกินซื้ออาหารซื้ออะไรที่แกอยากกินอะค่ะ แกจะเดินด้วยตัวเองอยู่ตลอดทุกวันอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่อาจจะออกไม่เป็นเวลาแล้วแต่ว่าแกอยากกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะคือมันก็ใกล้ๆนะแต่เพียงแค่ว่าต้องข้ามถนน
แกก็เดินข้ามทางคนข้ามด้วยนะ
ไอ้ตรง
แกไม่ได้ว่าเดินแบบข้ามถนนไม่ใช่ทางข้ามก็ไม่ใช่ ที่ดูจากคลิปแล้วคือแกก็ข้ามทางข้ามของแก
อืม ค่ะ
แล้วตรงที่แกข้ามอ่ะ คือรถมันโล่งอยู่ แกก็พยายามเดินข้ามไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วแกก็ข้ามไปจนถึง อ่า ข้ามไปถึงเกาะกลางถนนแล้วอะค่ะ คือข้ามพ้นเกาะกลางที่เขาให้ยืนรอข้ามมาแล้ว เพราะว่าถนนมันโล่ง แกก็เดินไปเดินข้ามไป
ค่ะ
ข้ามไปจนเขาเรียกอะไรถนนมันมีสามบล็อกที่ไหนเอ้ยสองบล็อก แกข้ามไปอยู่ตรงกลางอะระหว่างบล็อกหนึ่งกับบล็อกสองแล้วอะ
ค่ะ อืม
เป็นไปไม่ได้ที่แท็กซี่จะไม่เห็นแกจากระยะไกลอะ
อืมค่ะ
แต่เขาแต่เขาไม่เบรกเลยอะ
ตอนนั้นแสงไฟเป็นอย่างนี้
มันสว่างนะ เพราะว่ามันอยู่ตรงแยกให้คนข้าม มันอยู่ตรงทางออกของตลาด ทางเข้าเออทางเข้าตลาด
ค่ะ
คือมันมีไฟมันสว่างอะ
อืมจุดนั้นสว่างนะ
ที่ไม่เข้าใจว่าเขาไม่เห็นได้ยังไงอะ
ค่ะแต่จุดนั้นมันเป็นจุดก่อสร้างยังก่อสร้างรถรถไฟฟ้าอยู่ถูกไหม่คะ
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะตรงจุดที่คุณพ่อข้ามเนี่ยคือยืนยันว่ามันเป็นจุดที่ให้คนทำไว้สำหรับให้คนข้าม
ยืนยันเลยค่ะ ใช่ถ้าดูจากคลิปเนี่ย
ค่ะ
คุณพ่อพี่ข้ามตรงทางที่เขาให้คนข้าม
ค่ะอืม
แยกนั้นตรงนั้นเลยอะค่ะ
แต่จริงๆเรารู้สึกว่าทำไมแท็กซี่ไม่จอดถูกไหมคะสมมติถ้ามีอุบัติเหตุ
ใช่ ใช่ คือระยะทางอะคือที่แกแท็กซี่จะวิ่งมาหาแก มันค่อนข้างไกลนะพี่พี่เห็นนะว่า
อืม
แกเดินข้ามมาจนพ้นบล็อกหนึ่งแล้วอะ
อืม
แท็กซี่ไม่เห็นแกได้ยังไงอะแล้วแกไม่ได้วิ่งนะแกเดินช้า
ค่ะ
คือมันเห็นเห็นได้จากระยะไกลอยู่แล้วอะถ้ามองอะ
ค่ะ อืมเห็นเลขทะเบียนไหมคะเรารู้เราตอนนี้เรารู้
ไม่เห็นเลยค่ะตอนนี้พี่กำลังพยายามหากล้องที่มันเห็นเลขทะเบียนแต่ตอนนี้พี่ก็ยังไม่ได้กล้องตรงจุดนั้นเลยอะค่ะ ตอนนี้คือวิงวอนขอใครก็ได้อะค่ะผู้
อืม
ผู้หวังดีอะที่เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นแล้วจำทะเบียนรถแท็กซี่เขียวเหลืองคันนั้นได้อะค่ะ
อืม
ที่ไปให้ปากคำกับตำรวจที่สน.บางเขนให้พี่หน่อยพี่พยายามหากล้องทุกตัวแล้วอะ
ค่ะ
มันยังไม่มันไม่ชัดเพราะว่ากล้องมันอยู่มุมสูง
ค่ะ
แท็กซี่ที่ตามมาตามจากแท็กซี่ที่ชนนะคะเขาจอดอยู่นะแต่พี่
ค่ะ ค่ะ
พยายามจะให้เขาอะช่วยมาให้ข้อมูลให้ปากคำหน่อยเพราะเขาน่าจะเห็นอีแท็กซี่คันหน้าเพราะตอนที่พ่อพี่โดนชนเขาขับตามมาแล้วเขาก็ยังจอดนะ
อืม ค่ะ
จอดเพื่อลงมาดูหรือยังไงมันเป็นภาพมุมไกลที่ไม่แน่ใจเพื่อเพื่อเพื่อมาดูพ่อพี่อ่ะ
อืม
เขาไม่ได้ชนอ่ะแต่เขายังยังชะลอเพื่อ ดูคนเจ็บอ่ะแต่ไอ้คนชนเนี่ยมันไม่มีสามัญสำนึกเลยอ่ะขับไปเฉยเลยอ่ะ
อืม อืมคือขับแล้วชนแล้วหนีเลย
มันไม่ได้เฉี่ยวนะมันตั้งใจชนใช่มันตั้งใจชนเลยแหละ
อืม
เห็นคุณหมอบอกว่าพ่อมาด้วยอาการเอ่อสมอง บวมแล้วก็เลือดคั่งอยู่ในสมอง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เอ่อพอสมองบวมแล้วอ่ะมันไปกดทับก้านประสาททำให้พ่อไม่รู้สึกตัว
ค่ะ
คือถ้าผ่าตอนนอนที่คุณหมอโทรมาหาที่ตอนตีสองคือโอกาสรอดของพ่อพี่คือห้าห้าสิบห้าสิบแรกคือตายในห้องผ่าตัด
ค่ะ
ห้าสิบที่สองคือผ่าตัดเสร็จแล้ว
อืม
อยู่ได้ประมาณไม่ไม่นานแกก็จะต้องเสียชีวิตเพราะแกจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกแล้ว
อืมคือแกไม่รู้สึกตัวตั้งแต่จุดเกิดเหตุถูกไหมคะ
แกไม่รู้สึกตัวแล้วใช่คุณหมอบอกว่าแกไม่รู้สึกตัวตั้งแต่ตอนมาโรงพยาบาลแล้ว
อืมโอเค
แต่แกแค่ยังไม่ แค่ยังหายใจอยู่อะแต่ก็ ไม่มีความรู้สึกแล้วตอนนี้คุณพ่อเสียชีวิตแล้วค่ะ